โลกนี้ไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอก ให้ผมมาว่ายน้ำแข่งกับปลาผมก็แพ้ปลา ให้หมาปีนต้นไม้แข่งกับลิงหมาก็แพ้ลิง คนคนหนึ่งที่ผมรู้จักเรียนเก่งมาก ตอนนี้เป็นด็อกเตอร์ไปและเงินเดือนหลายแสน เชี่ยวชาญเรื่องเคมีมากแต่พออยู่หลังพวงมาลัย ขับรถอยู่บนถนนก็คนไม่มีวุฒิภาวะขับรถดีๆนี่เอง อีกคนเป็นนักธุรกิจร้อยล้านหุ้นตัวไหนน่าสนใจรู้หมด แต่ทอดไข่เจียวไม่ทุกครั้ง นักมวยคนหนึ่งค่าตัวหลักแสน ชนะมาหลายเวทีชั้นเชิงมวยระดับประเทศ หลอดไฟตู้เย็นเสียก็เปลี่ยนไม่เป็น ไม่มีใครดีไปกว่าใครหรอก และไม่มีใครดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เราทุกคนมีข้อดีและข้อเสียทุกคน อย่าเอาความสามารถเราไปดูถูกหรือตัดสินคนอื่น ว่าคนที่เขาทำไม่ได้แบบเราจะไม่ดีกว่าหรือจะได้กว่า เราทุกคนมีด้านมืดเคยคิดชั่วทำชั่ว เคยทำผิดเคยผิดพลาดมาทุกคน อย่าเที่ยวออกไปตัดสินใคร เหยียดหยามใคร เราไม่ได้วิเศษไปกว่าใครนักหรอก ไม่ได้เดินในอากาศได้สักหน่อย จุดที่เราอยู่กับจุดที่คนอื่นอยู่มันแตกต่างกัน ลองหลับตาข้างหนึ่งสลับกันไปมาสิ วัตถุที่เรามองมุมหนึ่งซ้ายก็เห็นภาพมุมหนึ่ง ขวาก็เห็นภาพมุมหนึ่ง คนมีเงินในบัญชีสิบล้านกับคนเป็นหนี้สิบล้านสองคนนี้มองโลกคนละแบบ อย่าออกไปเถียงกับใคร อย่าออกไปทะเลาะกับใครในโซเชียล ไร้สาระเสียเวลา เราถนัดคนละแบบเรายืนคนละจุด เราอยู่กันคนละสิ่งแวดล้อม ฝากให้คิดเนื้อหาบทความ ดูคนดูให้ถูกแต่อย่าดูถูกคน